โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไป solo raid Shadow นะครับด่านที่2นะครับผมโดยไม่ใช้ Monarch เนาะเซตทีมผมก็ตามนี้เลยนะครับผมจะใช้เป็นนะครับไอเซนนะครับเพื่อให้มันแบบจบบอสได้ไวๆนะครับผมถามว่าไม่มีไอเซนได้ไหมก็ใครจะใช้เป็นอิจิโกะเป็นเซเบอร์จะเป็นซงยินวู Vanguard เนี่ยตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับไม่จำเป็นต้อง Monarch นะก็ตัวนี้ครับเป็นเวอร์จิลครับผมใครจะใช้เป็นดันเต้ก็ได้นะครับจริงๆผมชอบดันเต้มากกว่านะแต่ว่า ดันเต้ผมมัน Monarch ครับผมก็เลยต้องใช้เป็นเวอร์จิลแทนเพราะว่าคลิปนี้เราจะไม่เอา Monarch ทีนี้พอเราเวอร์จิลมาปุ๊บเนี่ยผมก็เลยต้องเอาตัวแช่แข็งมาด้วยนะครับจะได้แบบ combo คอมจอยกัน จากนั้นครับอีกตัวหนึ่งครับก็จะเป็นอุราฮาระครับผมตัวนี้ผมเอามาแปะสถานะให้บอสนะครับจะได้แบบโดนตีแรงขึ้น 20% นะครับแต่จริงๆถามว่าไม่เอาอุราฮาระไปได้ไหมก็ได้นะ เอาเป็นพวกตัวแบบตัวช่วยเล่นต้นเกมอย่างเช่น เซเบอร์อย่างเงี้ยก็ได้เอาเซเบอร์ไปเหมือนเดิมก็ได้หรือจะเป็น ใส่ ไอ้นี่ไปก็ได้นะครับเนี่ยไอ้มันชื่ออะไรนะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูก็ได้ผมใส่ไปเลยก็ได้ไหนๆก็ไหนๆเอาเซเบอร์ออก คนดูเบื่อเซเบอร์ละ เดี๋ยวเราใส่เป็นตัวนี้แล้วกันถือเป็นการรีวิวตัวไปด้วยนะครับโกฮังนะครับผมโอเคแล้วก็ Familiar นะครับผมจะใส่ไอ้ Familiar ของฟรีนะครับตัวนี้ให้ไอเซนนะครับคอนนะครับผมจะใส่ให้เวอร์จิลนะครับใส่ไปเลยครับเวอร์จิล ถามว่าไม่ใส่คอนได้ไหมไม่ใส่ได้ครับแต่ว่ามันจะเหนื่อยแค่นั้นเองเหนื่อยขึ้นนิดหน่อย มันจะเคลียร์ wave ช้าขึ้นมันจะแบบก็มันก็จะยิ่งทำให้เราเหนื่อยขึ้นนะฮะ เราต้องเสียเวลามาเคลียร์กับ wave มากขึ้นแทนที่เราจะไปตีบอสอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหนื่อยขึ้นนิดนึงเพราะฉะนั้นผมแนะนำใส่ไปเลยครับมันจะได้เล่นสบายครับไม่มีก็ไปหาได้เลยนะครับลง 2-3 ตาก็ได้แล้วนะครับลงลิฟต์ถ้าใครโซโล่ไม่ไหวอะไรยังไงก็ไปเล่นกับผมในไลฟ์ได้นะครับเวลาประตูมาก็แบบพี่ครับแบกลิฟต์ผมหน่อยผมก็พาไปลงนะฮะโอเคประมาณนั้น โอเคตัวต่อไปครับ โกฮัง เราจะใส่ Familiar อะไรไปดีเดี๋ยวโกฮังธาตุอะไร โกฮังเป็นธาตุ blast นะฮะเดี๋ยวผมหา Familiar ผมที่มันแบบบวก damage ธาตุ blast เข้าไปตัวนี้ผมบวกเท่าไหร่ 3% ผมใส่เลยอันนี้ผมใส่เลยคือจริงๆถามว่าไม่ใส่ได้ไหมไม่ใส่ก็ได้แหละผมก็หาใส่ไปเรื่อยครับตัวไหนบวก damage ธาตุ blast ผมก็ยัดไปเลยนี่ก็ได้เนี่ย คือคุณผู้ชมมีไหนก็ใส่ไปครับไม่มีก็ไม่ต้องใส่ครับ คือมันบวกนิดๆหน่อยๆ มันก็ช่วยให้เราจบเร็วขึ้นแค่นั้นเองแต่ว่าถามว่าไม่มีได้ไหมไม่มีก็ได้นะครับคือ ใน ID ที่ผมไปเล่นมาก่อนหน้านี้ไม่มี Monarch Familiar ก็ไก่ไม่มีคอนก็เล่นผ่านนะ ผมใช้เป็นซงยินวูเป็นเดดไอ ดันเต้เดดไอแล้วก็เซเบอร์จำไม่ได้ buff อะไรนะครับ trait อะไรจำไม่ได้ละ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น เป็นตัวไอ้เนี่ยตัว part เก่าฮะที่มัน buff damage ได้ แล้วก็ตัวเงิน2ตัวก็เล่นผ่านนะครับแต่เหนื่อยนิดนึงฮะเขาเพราะเนื่องจากว่าเขาไม่มี Familiar คอน ทำให้แบบมันตีพวกตัวที่มันกัน Full AOE ไม่ค่อยเข้าฮะตอนเวลาดันเต้แปลงร่างเงี้ยเหนื่อยเลย โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรครับไป แล้วก็ X2 นะครับโอกาส drop 3% นะครับถ้าเรากินยาคูณ2ก็จะเป็นโอกาสออก 6% เลยนะครับตึงจัดคือแบบ โอกาสได้นี่คือค่อนข้างจะชัวร์มากเลยนะ ไป เราไปเลือกเลย ลุยครับแล้วก็วิธีการเล่นนะครับก็จะมี2แบบนะครับคือ1เลย wave แรกมาเนี่ยฟาร์มเงินก่อนเลยฟาร์ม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 จนแบบมอนมันเดินวนมาถึงตรงเนี้ยเราค่อยเริ่มวางตัว damage นั้นก็ได้นะครับเป็นวิธีที่ safe และง่ายสำหรับคนที่แบบตัวไม่ตึงมากไม่เก่งมากใช้วิธีนี้ ปลอดภัยที่สุดอาจจะช้าหน่อยแต่มันปลอดภัยแน่นอนแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเริ่มตีมอนตั้งแต่ wave 1เลยซึ่งวิธีนี้ก็จะจบเร็วขึ้นแต่ก็แลกมาการเสี่ยงนะถ้าคุณจบไม่ได้คุณก็แตกแทนอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่เราเลือกวิธีที่2ครับก็คือเราจะเริ่มหัวตั้งแต่ wave 1นะครับผมจะวางเวอร์จิลเข้าไปเลยครับอย่างนี้นะครับ พอเราวางเวอร์จิลเนี่ยโกฮังมันจะออกมาด้วยนะครับเห็นไหมแล้วก็เดี๋ยวผมวางไอ้ฟูบุกิครับแล้วก็วางเวอร์จิลเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ ผมจะวางต่อตูดกันเลยนะอย่างเงี้ย แบบนี้นะฮะ โอเคแล้วก็เริ่มวางตัวฟาร์มเงินครับ วางไป นี่ก็เป็นความโหดของโกฮังนะครับผมคือเมื่อเราวางตัว damage ที่ไม่ใช่ตัวเงินน่ะถ้าเราวางตัวที่ไม่ใช่ตัวเงินไปอ่ะ โกฮังมันจะออกมาด้วยนะครับเฉพาะตอนแรกเท่านั้นนะ ย้ำว่าแค่ตอนแรกนะคุณผู้ชม ตอนอื่นไม่เกี่ยวนะตัว2ตัว3ไม่เกี่ยวนะครับมาเราก็ฟาร์มเงินไปเรื่อยๆครับก็ผมแนะนำนะถ้าเล่นแบบนี้คือทุก wave เนี่ยเราวางตัว damage เพิ่มทุก wave นะครับ อัพตัวเงินพออัพตัวเงินปุ๊บ wave ขึ้นใช่ไหม wave ขึ้นปุ๊บเราวางตัว damage ไปก่อนโกฮังผมจะวางสักตรงนี้อ่ะ พอวางตัว damage เพิ่ม1ตัวแล้วก็ค่อยกลับมาอัพเงินนะครับวางเพิ่ม1ตัวอัพเงินวางเพิ่ม1ตัวอัพเงินนะครับประมาณนี้วิธีการ step จะปีประมาณนี้อัพเงินไปครับ โอเค เดี๋ยวพอมันขึ้น wave ใหม่ปุ๊บ วางเข้าไปอีก เรียบร้อย โอเคโกฮังวางเพิ่มได้อีกไหมเฮ้ยโกฮังวางได้อีกตัวหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมผมก็วางเลยครับ นี่โกฮังวางหมดละต่อไปฟาร์มเงินยาวๆเลยครับทีนี้เดี๋ยวเราค่อยอัพเวอร์จิลเพิ่ม ปั๊บปั๊บคือเวอร์จิลเนี่ยขั้นนี้มันยังไม่ค่อยโหดคุณผู้ชมเวอร์จิลมันจะโหดตอนขั้นที่มันแบบ อะไร slash slash สักอย่างอ่ะ โอเคพอตัวเงินเราฟาร์มตังแบบไอ้ Speed Wagon อ่ะฟาร์มเสร็จแล้วใช่ไหมเราเริ่มมาอัพเวอร์จิลครับอัพตัวด้านนอกสุดก่อนนะนี่อัพไปครับ1 2ค่อยๆอัพครับค่อยๆอัพ3 4เนี่ย multi slash ท่านี้มันจะแรงขึ้นเอ้ยมันจะ วงตีมันจะใหญ่ขึ้นซึ่งมันจะดีครับ รออัพไปครับชิวๆฮะ ตังอัพไม่พอแต่ตังเราพออัพตัวเงินก็อัพตัวเงินต่อ คือตัวนี้ยังไม่ต้องรีบฮะเราเอามา multi slash ให้ได้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปเขาเรียกอะไรอ่ะไปกดรูดไอ้ตัวนี้ทีหลังว่า multi slash มันสำคัญกว่าไงเดี๋ยวมันจะเคลียร์ไม่ไหวอ่ะเนี่ยอัพตัวเงินไปครับตังพอตัวเงินอัพตัวเงินนะฮะ แล้ว wave ขึ้นปุ๊บอัพ multi slash เรียบร้อย เนี่ยพอได้ multi slash มันจะเล่นชิลขึ้นนะครับผมตรงนี้ตัวหลุดไปนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเรามาอัพเวอร์จิลต่อครับ1 2 3เหมือนเดิมครับอัพให้เป็นไอ้ multi slash นะครับ ขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม <laughs> มันดูไม่รู้เรื่องฮะ ขอปิดเอฟเฟกต์ไปเลยแล้วกันนะ ขอโทษนะ เล่นเวอร์จิลทีไรแม่งต้องปิดเอฟเฟกต์ว่ะ โอเคพอเวอร์จิลตัวที่2เราได้ท่า multi slash แล้วก็กลับแป๊บตัวเงินต่อครับ สังเกตว่าตอนนี้มอนเริ่มไม่ค่อยหลุดละ หลังจากที่เราได้ multi slash ไปแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราเอาโกฮัง ยังก่อนก็ได้รอก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราจะเอาโกฮังไปเคลียร์ตรงนู้นหรือจะปล่อยไปเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่นี่แล้วแต่เนาะปล่อยเลยก็ได้เพราะว่า wave มาไกลแล้ว wave มาไกลแล้วอาจจะไม่สำคัญมากอัพตัวเงิน คือถ้าสมมุติแบบ wave มันมายังไม่ไกลอ่ะประมาณว่าแบบว่า เราเคลียร์ตรงนี้หมดแล้วอ่ะแล้ว wave มันยังไม่ยอมนับถอยหลังสักทีอ่ะเป็นเพราะว่ามันติดตัวข้างหน้าอะไรเงี้ยก็ไปเคลียร์ครับแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยคือมันไม่ติดแล้ว wave มันต่อเนื่องแล้วก็ปล่อยไปก็ได้เดี๋ยวมันก็กลับมาโดนเราตีอยู่ดี ตรงนี้อัพตัวเงินให้เสร็จเลยครับผมเห็นป่ะพอเวอร์จิลเรามี multi slash 2ตัวคือสบายละ เห็นไหม สบายละเป็นไงมอนเริ่มไม่ค่อยหลุดละถ้าเกิดเราไม่ใส่คอนมาเนี่ยบอกเลยว่าเหนื่อยอันนี้คือใส่คอนมามันก็เลยจะแบบ easy bro โอเคตอนนี้ตัวเงินตันแล้วนะครับผมทีนี้ต่อไปครับเรารอเงินครับรอเงินอัพตัวนี้เป็น multi slash ด้วยก็ได้นะ หรือจะยังไม่รีบก็ได้ <laughs> ผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบถ้ามันยังเคลียร์ไหวอยู่อย่าเพิ่งตอนนี้รอเงินอย่างเดียวเลยแล้วก็ดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขายฟูบุกิ เราไม่ต้องขายหรอกเรามาวางเพิ่มก็ได้จะขายทำไมใช่ไหม ฟูบุกิผมวางตรงนี้นะครับตั้งเป็นร้านนะครับนี่ก็รอเงินครับรอเงินอย่างเดียวเลยครับตอนนี้อ่ะมอนเริ่มหลุดละมา multi slash ตัวที่2เอ้ยตัวที่3คือถ้ามอนเริ่มหลุดก็ค่อยก็ทยอยอัพเวอร์จิลไปนะครับถ้ามอนเริ่มหลุดนะเริ่มหลุดก็อัพเวอร์จิลเพิ่มเอา damage เพิ่มซะหน่อยคือ damage เวอร์จิลเรามันเหลือเฟืออยู่แล้วนะฮะ180,000แล้วนะครับตอนนี้ตัง180,000แล้วเดี๋ยวเรารอสัก200,000ครับผมไปเล่นเลยดีกว่าขี้เกียจรอละมา วิธีการเล่นนะครับเราต้องเอาไอเซนของเรานะครับจูบเลยครับจูบบอสเลยครับ เนี่ยวางไปเลยครับ3ตัวจูบบอสเลย เนี่ยจูบบอสไปเลยครับอัพไปเลยครับ อัพให้ตันเลยครับผม เนี่ย1ตัว อีก1ตัวครับอัพไป อัพให้เป็น Full AOE ก็ได้นะครับ ตั้งตีบอสฮะ ตั้งตีบอสตั้งตีบอส นี่ก็ตั้งตีบอสอ่ะอัพไปครับ คือเราอัพแบบ เงินเหลืออัพอันไหนก็อัพเงินเหลือให้อัพก็อัพเงินไม่เหลือไม่อัพประมาณนั้นเงินเหลือก็อัพไปโอ้โกงมันมาแล้ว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 โอ้โห ตื่นเต้นตื่นเต้นโกงมันมาแล้ว อย่า กงมาแล้วกงมาแล้วกงมาแล้ว กงหายไปแล้วนะฮะจริงๆเราน่าจะรออีกสักหน่อยหนึ่งนะ <laughs> โอเคครับมีตังค์อัพไปครับ เนี่ยเรามีตังค์เราก็อัพไป อัพไปเรื่อยๆ อัพไปเรื่อยๆกงรอบสองครับกงรอบสองกงรอบสองกงรอบสองมาแล้ว ทันไหมทันไหมทันนะครับผมเรียบร้อยโอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเคลียร์มอนไปเรื่อยๆนะฮะส่วนเวอร์จิลปล่อยไว้ก่อนครับเวอร์จิลเราหยุดเอาไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเวอร์จิลมาหวดบอสด้วยนะคือเราสามารถย้ายเวอร์จิลมาเพื่อให้มันแบบช่วยหวดบอสด้วยได้นะครับขยับขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวแล้วก็ตอนนี้อย่าลืมดูไอ้นี่ด้วยนะครับ อย่าลืมดูไอ้เวลาบอสมานับเลขด้วยนะ ตรงนี้คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่ามันจะผ่านได้ยังไงนะครับคือ มันเห็นภาพแล้วถูกปะล่ะแต่ถ้าคุณไม่ได้เอาไอเซนมามันจะเหนื่อยกว่านี้นิดนึงนะไม่มีไอเซนไม่มีคอนไม่มีคอนเนี่ยเหนื่อยจริงผมบอกเลยนะไม่มีคอนคือเหนื่อยแบบเหนื่อยจัดแนะนำว่าควรมีแต่ไม่มีผ่านไหมผ่านผมเล่นผ่านแต่ว่ามันเหนื่อย มันเหนื่อยแบบเหนื่อยชิบหายอ่ะเหนื่อยจนขี้เกียจเล่นอ่ะ1 1 1 1อยู่ไหน1 1 1 1 1 2 1 2 1 2นะฮะ1 2 3 1 2 3 4เรียงเลยทีเนี้ย1 2 3 4เนี่ย1 2 3 4บอสลืมว่าตัวเองบอกเลขแล้ว บอสลืม I am Atomic ฮะ1 2 3 4แล้วก็ด่าน2นะครับคุณผู้ชมห้ามกดเสาย้ำนะครับแบบห้ามกดย้ำๆรัวๆนะไม่ได้นะ Act 2ทำไม่ได้นะครับ มันจะกลายเป็นว่าคุณกดเลขเดิมซ้ำมันก็จะเป็นการกดผิดพอกดผิดก็คือมันต้องไปเริ่มใหม่นะครับไอเซนผมอัพตันหมดยัง เดี๋ยวถ้าไอเซนตันหมดแล้วผมจะทำการย้ายพวกนี้นะ ชื่ออะไรนะไอพวกเนี้ยนั่นแหละถ้ามันตันนะถ้ายังไม่ตันก็ยังไม่ย้ายอย่างยิ่งย้ายก็ย้ายเลยก็ได้นะค่อยๆย้ายทีละตัวอะไรเงี้ยมาย้ายมาทีละตัวครับ4 4 4 2 4 2 4 2 4 2 3 4 2 3 1 4 2 3 1 4แล้วก็2แล้วก็3 1แล้วเหมือนมันปรับมาให้แบบว่า ให้บอสมันใช้ skill แค่2ครั้งต่อ1เกมนะเหมือนมันปรับมาละ4 2 3 1 4 2 4 2 3 1โอเคเหมือนมันปรับมาให้บอสใช้ skill แค่2ครั้งใน1เกมนะครับ เหมือนมันปรับมานะจากเมื่อก่อนมันจะใช้รัวๆตอนเนี้ยประมาณเลือดหายไปประมาณ เท่าไหร่อ่ะ 40% ใช้ทีนึงอีกประมาณ 30% ใช้ทีนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันจะไม่ใช้ละเท่าที่ผมเล่นมานะผมเอาเวอร์จิลย้ายมาครับย้ายมาเลย ก็ปรับเป็นบอสไปให้หมดเลยก็ได้นะที่จริงอ่ะ เนี่ยลุมตีลุมให้แม่งแบบจะได้ไวๆเนี่ยลุมไปเลยหวดลุมหวดมัน เซตหย่อสูตรต่อเข้าไป เอ๊ะ สบายครับ ไอมอนหลุดอะไรพวกนี้ก็ปล่อยมันไป มันไม่รอดอยู่แล้วยังไงบอสก็ตายอ่ะปล่อยลูกน้องมันไปเถอะ อย่าไปอะไรกับมันมากเลย ลูกพี่มันยังโดนเราเล่นอ่ะแล้วลูกน้องมันจะเหลืออะไรถูกไหม ตอนนี้สบายแล้วครับมันบอสมันไม่ skill แล้วมันครบแล้วอ่ะมัน skill แค่2ครั้ง แล้วก็อย่าลืมนะในด่านเนี้ยคือเราจะไปกดเสาแบบกดย้ำๆรัวๆไม่ได้นะครับคือกดปุ๊บเนี่ยมันจะมีข้อความขึ้นว่าแบบนี่เสาอะไรเสา4มันจะขึ้นว่าแบบ tower 4 is activate พอขึ้นแล้วก็คือไปเสาต่อไปเลยแต่ถ้าไม่ขึ้นแสดงว่ายังกดไม่โดนก็กดใหม่ แต่อย่าไปกดแบบรัวๆนะเพราะว่าถ้าคุณกดรัวๆปุ๊บมัน activate ปุ๊บแล้วคุณกดอีกทีนึงมันจะกลายเป็นว่าแบบอ้าว มึงกด4ซ้ำเหรอผิด ต้องไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ชุดเลขแรกเลยนะ ประมาณนั้น โอเคก็ผ่านไปได้ด้วยดีเนาะสบายๆฮะชิวๆทำเวลาไป16นาทีโอ้จบช้าไปนิดนึงฮะแต่ก็ ไม่เป็นไร สบายๆ ถ้าอยากจบเร็วขึ้นก็อาจจะขยับเวอร์จิลขึ้นมาหน่อย นี่เวอร์จิลผมวางห่างไปนะฮะ แล้วก็ เริ่มยัดไอเซนสัก wave 15อย่างเงี้ยมันก็จะไวขึ้นนะก็มีประมาณนี้แหละ ถ้าใครแบบถามว่าแบบเอ้ยไม่มีอันนั้นไม่มีอันนี้อะไรก็ลองเล่นกันดูครับคือ mechanic เกมก็จะมีประมาณนี้หลักๆก็คือแบบ เตรียม damage ให้พร้อมแล้วค่อยไปหวดบอส หลักๆอ่ะง่ายๆเลยคือเตรียม damage ให้พร้อมแล้วค่อยหวดบอสแค่นั้นเลย ไอ้บอสตัวแรกเนี่ย skill กงมันจะใช้2รอบพอมันเลือดหายไป 30% ปุ๊บเนี่ยประมาณ 30% เนาะมันจะใช้ skill กงเราต้องรีบตีให้มันเลือดเหลือ 50% ประมาณ50เลือดเหลือ50ก็คือจากตอนแรกเลือดเหลือ70ปุ๊บ มันใช้ skill ตีอีก 20% ให้เลือดเหลือ50มันอยู่ใช้ skill แล้วมันก็จะเริ่มใช้ skill ต่อ เราก็ตีจนมันเหลือประมาณเลือดเหลือ 25% ประมาณเนี้ยประมาณ 20% ประมาณนี้แหละมันก็จะเปลี่ยนร่าง ก็จบ เพราะฉะนั้นเตรียม damage ให้พร้อมแล้วก็ไปหวดมันทีเดียว ก็ประมาณนี้เนี่ยครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะก็เล่นชิวๆไปฮะสบายๆเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาลองลุยแบบ Monarch กันดีกว่ามันจะเป็นยังไงมันจะตึงแค่ไหนกันเชียวว่า Monarch อ่ะใช่ไหมแต่เสียดาย Monarch ผมมีไม่ค่อยเยอะนะฮะอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฮะ โอ้แม่คือแบบอยากโชว์อ่ะไม่ใช่อะไรหรอกไม่ฮะผมได้มาแล้วเฮ้ยเป็นไงอ่ะแอคดิ แอคเลย ไปถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ